รู้ไหมประเทศไทยมีขยะมูลฝอยมากกว่า เจ็ดหมื่น ตันต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยมีการใช้ขยะมูลฝอย หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิโลกรัมต่อวันต่อคน
ปัญหาที่ตามมาของขยะคือทับถมล้นเมืองก่อเชื้อโรค เรามาแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะกันเถอะ
สวัสดีค่ะ จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่หรือใกล้เคียงก็ได้ มาร่วมกันกำจัดขยะนะคะ ที่มีอยู่ในบ้านหรือในที่ทำงาน เป็นขยะกำพร้าที่เราจะไปทำ อาร์ ดี เอฟ นะคะ ก็คือการทำเป็นเชื้อเพลิงนะคะ แทนการใช้ถ่านหิน ซึ่งทางจังหวัดนครปฐมเราได้ทำกิจกรรมโครงการนี้มาหกครั้งแล้ว โดยทางปั๊มบางจากอะค่ะ บริษัทบางจากอะค่ะ เขาเห็นว่าเราทำอย่างต่อเนื่อง เขาก็เลยสนับสนุนงบประมาณตรงนี้ส่วนหนึ่งนะคะ เลยกลายเป็นขยะกำพร้าสัญจรของบางจากครั้งที่สาม ทางเรื่องของขยะนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันคัดแยกขยะ ขยะรีไซเคิลขายได้ ขยะเศษอาหารนำไปทำปุ๋ยได้ ส่วนขยะกำพร้าก็คือขยะที่สามารถเอาไปเผาได้ทำเชื้อเพลิงได้ สามารถติดตามได้ที่เพจนะคะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครปฐมหรือที่เพจคุณสมบูรณ์ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำงานร่วมกันตลอด ท่านท่านทุกท่านนะคะ สามารถที่จะนำขยะมาร่วมกันเพื่อลดขยะของจังหวัดนครปฐมให้ลดลงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ